สวัสดีมือใหม่ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับและสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมที่เป็นผู้เล่นมือเก่าแล้วนะครับผมนะหรือว่าเล่นมานานแล้ว อันนี้ก็ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
Wow.
และถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย เติมไวปลอดภัยหายห่วงและยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่ แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติ โดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆ สะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
และถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวเลยนะครับผม
เอาละครับผมสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นการที่เราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เราแตะมาที่ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็เลือกอายุนะ ตรงนี้นะครับผมจะเลือกตามความจริงหรือว่าจะ make อะไรก็ได้เลยนะครับผมนะแต่ผมเลือกไว้สัก 20 ครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้อายุ 20 เด้อพอเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะล็อกอินกับอะไรนะ ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็น Facebook นะครับล็อกอิน Facebook ไปเลยก็ให้เพื่อนๆนะครับผมทำการกดยืนยันไปเลยนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผมนะแล้วครับผมก็จะทำการกดดำเนินการไปเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เนาะอันนี้ผมนะครับผมก็จะเขียนทับอันแรกไปเลยนะครับผมนะที่เป็นเวล0นะเพราะว่าผมเคยสมัครไปแล้วอันนึงเห็นว่าที่ overall 57 อันนี้มันมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าผมนึกขึ้นได้ว่าทำคลิปสอนเพื่อนๆดีกว่านะก็เลยอ่ะเริ่มเป็นอันศูนย์เลยนะครับผมจะได้เท่าๆกันนะครับผมไปเอาละครับผมมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะทุกคนอย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผมตอนนี้ให้เราสังเกตตรงที่ตรงนี้ก่อนเลยครับผม kick off นั่นเองนะให้ kick off ไปก่อนเลยนะครับผมนะเอ็มบัปเป้มันก็จะมาแนะนำส่วนต่างๆนู่นนี่นั่นนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครว่างอ่านก็อ่านไปเลยนะครับผมหรือถ้าใครจะกดข้ามแบบผมก็กดข้ามไปเลยนะ ก็ให้เรามาทำการ kick off กันก่อนเลยนะครับผมเอาละครับผมนะมันก็จะโหลดแป๊บนึงนะส่วนสำหรับผู้เล่นมือใหม่อาจจะยังไม่ชินนะแต่ถ้าเล่นไปนานๆแล้วจะชินนะกับการที่มันโหลดนะครับผมนะเอ็มบัปเป้ก็จะมาบอกว่าเรามาเริ่มลงสนามกันเถอะครับผมนะเราก็คลิกไปเลยนะคลิกตรงเอ็มบัปเป้ไปเลยแล้วเราก็จะไปกดที่กลวยได้เลยนะครับผมนะเอาละครับผมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ ให้เรากดตรงที่คำว่าเล่นเลยนะครับผมนะตรงปุ่มสีเขียวๆนี่เองนะครับผมนะครับผมมันก็จะทำการโหลดหน้าสนามขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะผมเรียกว่าหน้าสนามทุกคนเรียกว่าอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับผมนะก็จะโหลดแป๊บนึงนะ เอาละครับผมนะมันก็จะมาหน้านี้เนาะให้เราทำการแตะไปที่ปุ่มยิงเลยนะครับผมนะตามนี้เลยครับผมนะถ้าใครที่ยังไม่คล่องหรือว่าอะไรนะก็พยายามอ่านมันก่อนนะครับผมว่ามันเขียนว่าอะไรนะอันนี้ก็จะให้เรากดไปทางซ้ายแล้วก็กดยิงมาครับผมแล้วอันนี้นะครับผมมันไม่มีปุ่มยิงใช่ไหมไม่มีปุ่มยิงให้สังเกตผมนะผมจะแตะไปที่โกนะผมจะแตะไปที่โกเพื่อให้มันเตะนะมันไม่มีปุ่มมาให้ใช่ไหมผมแตะไปละเห็นไหมแค่นี้ครับผมสำหรับด่านแรกนะครับแล้วถ้าทำไม่ได้อีกนะครับผมนะก็ <laughs> สุดแล้วแต่นะครับผมก็จะบอกให้ละเอียดมากประมาณนี้แหละนะผมสำหรับตรงนี้มันก็จะให้เด้งมาที่หน้าให้เรารับไอเทมนะครับผมนะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับผมกับการเรียนส่งบอลนะครับผมนะครับผมนะตรงนี้มันก็จะโหลดหน้าสนามอีกนิดนึงนะครับผมมันจะโหลดทุกอันนั่นแหละนะก็อันนี้ที่ผมไม่ยอมข้ามนะครับผมก็จะสร้างความคุ้นเคยให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะนะครับผมก็จะมาถึงหน้านี้นะครับผมก็ให้เรากดปุ่มผ่านนะครับแต่ว่าให้เรากดปุ่มนี้นะครับผมโดยการเลื่อนขึ้นนะครับผมเลื่อนขึ้นปุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับผมกดเลื่อนขึ้นนะครับผมเลื่อนขึ้นนะแล้วตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะบอกให้เราเลื่อนขึ้นเหมือนกันนะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการผ่านบอลแบบยกข้ามหัวเนาะใหญ่นะครับผมคนที่เล่นใหม่ก็จะมาติดตรงนี้ตลอดเลยนะครับผมนะนะครับตรงนี้เราก็จะกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับผมนะต่อไปแล้วตรงนี้นะครับมันก็จะมาให้เรารับไอเทมอีกแล้วนะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนทางด้านของของขวัญนะครับที่เราได้รับแล้วนะครับทุกคนครับผมว่านักเตะ7คนที่ผมจะได้เป็นใครกันบ้างนะครับผมนะโอ้โหแต่ละคนไม่รู้จักเลยทั้งนั้นเลยนะครับผมนะมาเลยครับผมการฝึกต่อไปนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงลูกนั่นเองนะครับผมมีบัญชีใครเด้งมาด้วยแล้วครับผมมันก็จะขึ้นโหลดเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งไอการโหลดเนี่ยมันคู่กับไอเกมนี้มากๆครับผมครับผมเราก็จะทำการเลี้ยงเลยนะครับผมนะเลี้ยงเข้าวงสีเขียวๆนี้เลยนะครับผมนะต่อไปเลยครับผมโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงบอลแบบเร็วนะครับผมก็จะเป็นการกดวิ่งเร็วนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เป็นการวิ่งแบบธรรมดาเนาะแบบช้าๆโอเคครับผมสำหรับอันนี้นะครับผมเราจะเลี้ยงหลบสิ่งกีดขวางโอเคครับผมประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็กดยิงนะก็จะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับด่านนี้นะครับเอาละครับผมผ่านไปด่านต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับผมนะเราก็กดต่อไปกันได้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะข้อความมันก็เยอะแบบนี้เลยนะเอาละครับผมนะเราก็จะได้มาในส่วนของ EXP นั่นเองนะครับผมนะหรือว่า level เนาะโอเคครับผมแล้วก็อัพเลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะส่วนรางวัลที่ได้นะครับผมก็จะเป็นสนามเนาะได้มาถึง9สนามเลยเอ้ยขอโทษครับผมโอ้โห9แผนครับผมแผนนะแผนขอโทษทีด้วยครับ แล้วก็จะได้เงินมาอีก 1,000 นะครับผมนะฟีฟ่าเหรียญนะเอาละครับผมมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ต่อเลยนะครับผมนะมันก็จะให้เรานะครับเข้าไปที่นี่เลยครับผมสนามเอ้ยแผนของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับผม11 ตัวจริงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะอันนี้เขาบอกว่านี่คือทีมของเรานะครับผมนะ Ultimate Team ของเรานะส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะแนะนำนะครับผมนะว่า overall คืออะไรนะครับผมแล้วก็นักเตะจะสำรองจะเอานักเตะสำรองเข้ามาทำยังไงนะครับประมาณนี้หรือการสลับนักเตะนะครับที่เราจะเอานักเตะตัวที่เราต้องการเข้ามาเล่นในตำแหน่งนี้ทำยังไงนะครับผมนะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับผมนะซึ่งเราก็สามารถเอาเลือกนักเตะเข้ามาตรงนี้ หรือว่าเราจะเลือกไปตรงที่ตำแหน่งเดิมตรงนั้นได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะทำการสลับกันก็ได้นะครับผมกดตรงที่คำว่าสลับนะมันก็จะสลับให้เราเลยนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ทำได้กับทุกๆตำแหน่งที่ทุกเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเลยนะครับผมนะเอาละครับผมนะก็จะกลับมาตรงที่หน้า Kick Off กันอีกเหมือนเดิมนะโอเคครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะกดเข้าไปที่ Kick Off นะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะโอเคครับผมแล้วก็กดมาเล่นการตั้งรับกันบ้างนะครับผมนะก็คือเล่น Kick Off ให้มันครบอะครับผมนะเล่นให้ครบไปหมดเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นขั้นตอนการฝึกเนาะทุกคนต้องทำอยู่แล้วครับผมนะโอเคครับเราก็มารอมันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งมันก็ต้องรอแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับเอาละครับผมนะสำหรับในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการสอนเข้าบอลนั่นเองนะครับผมนะก็ให้เรากดวิ่งเข้ามาชนตรงนี้เราก็กด tackle ไปทีนึงนะครับผมนะก็คือการจิ้มปุ่มสีเขียวไป1ทีนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้มาอีก 15 XP นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้เราก็จะได้รับทางด้านของภูลิสิตแล้วนะครับผมนะแล้วก็ผมก็จะทำการกดรับไปเลยนะครับผมนะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับก็จะได้ภูลิสิตมาแล้วนะทุกคนแล้วเราก็จะ มาตรงนี้ต่อนะครับผมเลือกลีกนั่นเองนะครับผมนะครับผมสำหรับการเลือกตรงนี้นะครับเป็นการเลือกที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมนะผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะเลือกประเทศอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกประเทศตามที่ตัวเองชอบอันนี้ผมไม่แนะนำนะให้แนะนำเป็นประเทศนี้เลยครับผมสเปนนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้นักเตะของประเทศนี้นะครับผมไปทำ quest ต่อนั่นเองนะครับก็เลือกเป็นสเปนไปเลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็ทำการเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าผมจะเลือกอะไรนะแต่จริงๆแล้วอ่ะให้เลือกเป็นสเปนนะครับผมนะผมก็กดเลือกสเปนมาเลยก็จะได้นักเตะฟรีมาถึง3คนนั่นเองนะครับซึ่งมันจำเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับผมนะว่านักเตะสเปนทำไมถึงเหตุผลที่ต้องเลือกประเทศสเปนนะครับผมนะโอเคครับผมมาผ่านขั้นตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะเอาละครับผมนะมาถึงหน้านี้นะครับเอ็มบัปเป้มันก็จะบอกว่าดูเหมือนว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตรายชื่อนักเตะในทีมของคุณเลยนะครับผมนะมันก็จะให้เราเข้าไปที่ทีมของเราก่อนนะครับผมนะก็โอเคครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมนะให้เราทำการตั้งค่าตามที่มันบอกเลยนะครับผมนะมันแนะนำอะไรแล้วก็กดอันนั้นไปก่อนเลยนะครับผมนะเพื่อจะให้ได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเลือกนะครับผมว่าเราจะเอาใครไปกัปตันใครยิงฟรีคิกนู่นนี่นั่นนะครับผมใครจะเปิดมุมใครจะเตะจุดโทษนะครับผมก็มาเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะทำการเลือกให้เพื่อนดูก่อนเลยนะครับผมก็เลือกคนที่มีค่าพลังใกล้เคียงกับสิ่งที่ได้รับนะครับผมนะเอาละครับผมนะตอนนี้นะทีมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม overall ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามีนักเตะสีทองเข้ามาเพิ่มนะครับผมยิ่งนักเตะที่มี overall เยอะๆหรือว่าค่าพลังเยอะๆก็จะทำให้ทีมได้ค่าพลังเยอะขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีทุกคนนะมีครับนั่นก็คือ login ประจำวันนะครับผม login ประจำวันก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผม 1-7 วันนะครับก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผมก็ที่ดีที่สุดของวันที่ 7 ก็จะคือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเรารับของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการ kick off ต่อเลยนะครับผมนะไปเตะ kick off กันต่อเลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นเกม skill นะครับผมนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเอ้ยผมขี้เกียจรอแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตรงที่มันเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วก็แล้วกันนะโอเคครับผมนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะให้เราทำการยิงประตูเนาะให้ครบ4ให้ครบแต้มนะครับผมนะก็จะเป็นมุมประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ให้เราทำการยิงไปเลยนะครับเอานะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ผ่านไปนะครับผมเราก็จะได้มาอีก 15 XP นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้เราก็จะเป็นการรับรางวัลแล้วนะครับนะครับผมนะผมก็จะกด เปิดไปเลยนะครับผมนะเราก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอ้โห ได้วิลเลียมมานั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมหลังจากที่เรารับของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะไปกันต่อเลยนะครับผมกับ skill game เนาะทุกคนเนาะมาครับผมเดี๋ยวตัดไปตรงที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับผมนะในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่ให้เราส่งบอลให้เพื่อนเพื่อทำประตูนั่นเองนะครับให้เรากดปุ่มส่งสีเหลืองนะครับผมนะหรือลูกทูนะครับผมนะแล้วก็กดปุ่มยิงนะครับผมโอเคครับต่อไปเลยก็จะได้มาอีก 15 XP นะครับผมนะโอ้โหเราก็เลื่อนมาเป็นเวล 3 แล้วนะครับทุกคนนะโอเคครับผมกดรับรางวัลไปเลยครับมาฟีฟ่าอีก 1,000 เหรียญนั่นเองนะครับผมนะต่อไปครับผมนะก็จะเป็นการรับรางวัลแล้วนะครับผมนะได้นักเตะสีทองมาอีก1คนนะครับโอเคครับผมนะเราก็จะเปิดไปเลยนะครับผมนะ มา โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเล่นกับทีมเชลซีนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็จะเป็นการแข่งเลยนะอันนี้โอเคครับผมนะแล้วมันก็จะโหลดแบบนี้อีกเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะโอเคตอนนี้ครับผมก็จะมีทีมประมาณนี้เลยนะครับผมนะเอาละครับเราก็จะส่งไว้แล้วนะครับผมนะมันก็จะกระตุกนิดนึงนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมตัดไปตรงที่เราผ่านเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ให้ทำการเล่นให้ชนะเชลซีนั่นเองนะนั่นแหละครับผมนะเราได้ทำการชนะมาแล้วนะครับผมเราก็จะได้นี่มาแล้วครับผมนะทีโวแมนเนอร์นั่นเองนะครับผมฟรีนะตัวนี้ฟรีนะ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นการฝึกอีกแล้วนะครับผมนะก็ทำการฝึกไปเลยครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นการเตะบอลให้โดนกล่องนั่นเองนะครับผมนะโอเคเราก็ให้เลือกเป็นมุมประมาณนี้เลยนะพยายามเตะอัดไอ้สีม่วงนะครับผมโอเคครับผมเราก็จะได้มา 15 XP นะครับผมกับ 15 Star Point Star Pass โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะได้สนามมาฟรี1สนามแล้วนะครับทำการกดรับไปเลยนะครับผมนะโอเคครับผมได้สนามมาแล้วนะครับผมก็ไปฝึกจนครบหมดนี่เลยนะครับผมนะนานหน่อยนะครับผมนะก็จะ ประมาณเป็นชั่วโมงนะครับผมนะกว่าตัวเกมมันจะยอมให้เราผ่านหมดทุกอย่างนะครับผมนะก็อดทนกันเอานิดนึงก็แล้วกันนะครับมาครับผมนะแบบฝึกต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นการผ่านบอลนะครับผมนะให้เพื่อนทำประตูนั่นเองนะครับผมก็จะทำการกดแบบนี้เลยนะครับผมให้เลือกกดผ่านและดึงเข้าหาตัวนะครับผมนะมันจะเป็นการเปิดยัดไปให้เพื่อนทำประตูนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับผมนะวิธีการใช้ปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ไปลองหาดูกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงที่ตัวไอนะครับผมลองไปหากดหาดูกันแล้วกันนะโอเคครับผมนะเราก็จะได้รางวัลมาเพิ่มอีกแล้วนะครับผมนะโอเค แล้วก็เปิดไปกันเลยก็แล้วกันนะครับผมก็จะได้มาอีกแผนหนึ่งแล้วนะครับผมนะต่อมานะครับผมมันก็จะให้เราทำการแข่งกับทีมลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดเล่นไปเลยครับ เอาละครับผมนะเมื่อที่เราเล่นกับลิเวอร์พูลผ่านแล้วนะครับผมนะมันก็จะเป็นการฝึกนักเตะให้ดูให้นะครับผมนะแล้วก็จะมาดำเนินการตามที่มันบอกเลยนะครับผมนะซึ่งเราจะเอาตัวนักเตะของพวกนี้นะครับผมนะมาเป็นอะไรเพื่อที่จะอัปเกรดตัวที่ตัวนี้นะครับผมนะโอเคอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็เอามาอัพเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่อัพนะส่วนคลิปที่อัพค่าพลังนักเตะนะครับผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมนะลองไปหาดูกันได้นะครับผมต่อมานะครับผมนะมันก็จะให้เราเลือกกันที่สโมสรที่เราจะต้องการเลยนะครับผมนะซึ่งก็จะได้ทั้งตาสโมสรแล้วก็เสื้อของทีมนั้นด้วยนะครับผมนะก็ทำการเลือกไปเลยนะครับหลังจากที่เราเลือกทีมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการใส่ชื่อนะครับผมใส่ชื่อเราหรือว่าชื่ออะไรนี่แหละอันนี้ผมก็จะกรอกไปเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น ID ของน้องนะครับผมนะผมก็จะทำการตั้งชื่อเขาเลยก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผมตั้งไปเลยครับโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวในส่วนต่างๆนะครับผมก็จะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้มันถ่ายได้ไม่เต็มนะครับเพราะว่าน้องมันพยายามเข้า ID อยู่นะครับผมนะผมก็หลุดออกจากเกมเนาะโอเคครับผมนะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะทำการทิ้งลิงก์นะครับผมไปยังคลิปที่ผมได้ทำการสอนเอาไว้เบื้องต้นแล้วนะครับผมนะซึ่งมีหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมที่ผมทำการสอนไปนะครับผมก็ลองคลิกดูกันได้นะครับผมนะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะถ้าใครที่กำลังที่จะมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกนะครับผมก็แนะนำเป็นร้านนี้เลยนะครับผมร้าน Over Top Up นั่นเองนะครับผมนะเติมง่ายนะครับผมสะดวกปลอดภัยหายห่วงนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยเอ็ง นั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไงแล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะมันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม